สรุปประเด็นทองคำประจำวันที่ เก้า เดือนกรกฎาคมนะครับคุณผู้ชมครับราคาทองคำโดนเทกระจาดลงมาเมื่อคืนนี้ได้รับการยืนยันนะครับนักทุนจากทางสำนักข่าว InfoQuest และก็จากทางสื่อข่าวใน investing dot com นะครับมีการระบุเอาไว้ว่าราคาทองคำโดนเทลงมาเพราะว่ามีการเทขายทำกำไรก่อนที่จะเจอข่าวเฟดตัวใหญ่นะครับสำหรับประเด็นเรื่องสงครามเราได้แจ้งกับนักทุนไว้แล้วนะครับว่าปัจจัยสงครามที่ยูเครนโดนรัสเซียยิงถล่มนะฮะอันนี้ต้องบอกก่อนนะต่างคนก็ต่างพูดกันไปนะครับตามที่เราได้แจ้งกันไว้แต่แค่จะบอกกับนักลงทุนว่าปัจจัยตัวนี้ไม่ได้หนุนให้ราคาทองขึ้นแต่อย่างใดนะครับส่วนตัวของเรื่องนะครับการคอมเมนต์ของทาง Goldman Sachs ตรงนี้มีผลกับราคาทองคำในระยะสั้นเช่นเดียวกันนะครับรวมไปถึงดัชนีในตลาดหุ้นเพราะว่ามีการฟื้นตัวสวนทางกันกับทิศทางของราคาทองคำการที่ดัชนีหุ้นฟื้นตัวและราคาทองคำโดนเทกระจาดลงมานะครับ ทางฝั่งของ InfoQuest เองก็ระบุไว้เช่นเดียวกันครับว่าทองคำที่โดนเทกระจาดเนี่ยนอกเหนือจากแรงเทขายทำกำไรแล้วนะครับมันยังเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนย้ายกระแสเงินทุนอีกด้วยคำว่าเคลื่อนย้ายกระแสเงินทุนนั้นเทขายทองแล้วสินราคาของตัวของเอ่อเขาเรียกว่าปริมาณเงินทุนเนี่ยมันไหลไปไหนทางด้านของ InfoQuest แจ้งเอาไว้ว่ากันไหลกลับเข้าไปสู่ตลาดหุ้นนะครับซึ่งก็ดูแล้วมีเหตุมีผลเช่นเดียวกันครับเพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานั้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย กับตัว NASDAQ เพิ่งจะพุ่งทะยานทำจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์อีกครั้งหนึ่งแล้วเหมือนกันขึ้นจนผมค่อนข้างกังวลนะตัวดัชนีหุ้นสองตัวนี้ครับว่ามันจะทุบค่อนข้างแรงนะครับถ้าคืนนี้เขาได้ทุบจริงๆสองตัวนี้มันจะมีแรงแบบสะสมเซลล์ที่มาจากก่อนหน้านี้เนี่ยเข้ามาถล่มเขาค่อนข้างหนักเลยยังไงพี่ๆที่ buy ตัว ยู เอส หนึ่งร้อย กับ ห้าร้อย เนี่ยระวังหน่อยนะไม่ใช่ว่าพื้นฐานเปลี่ยนนะครับตัวพื้นฐานทั้ง ยู เอส หนึ่งร้อย กับ ยู เอส ห้าร้อย นั้นต่างก็ยังเป็นหน้า buy นั่นแหละแต่แค่ราคามันขึ้นมาเกินกว่าช่วงของข่าวดีข่าวดีที่เคยสนับสนุนเขาเนี่ยมันจริงๆควรจะซาได้แล้วไม่ควรจะดันราคาขึ้นมาต่อได้มากขนาดนี้โดยปราศจากการปรับฐานอย่างชัดเจนยังไงแจ้งเตือนทุกคนขอให้เฝ้าระวังย้อนกลับมาที่ราคาทองคำครับ ทองเทเมื่อคืนนี้กลับไปเป็นหน้า sell เลยหรือไม่ อย่างที่ได้เรียนแจ้งกับทุกท่านไปครับผมแม้ว่าจะมีไม้ buy อยู่ที่หน้าพอร์ตตอนนี้แต่ก็ไม่ได้ยึดติดว่าจะต้อง buy อย่างเดียวนะครับจนกว่าชีวิตจะหาไม่ไม่ใช่แบบนั้นทองคำลองคุยกันด้วยเหตุและผลก่อนเขาปรับตัวลงจริงแต่นักลงทุนห้าร้อยเกือบหกร้อยท่านลองตอบผมนิดนึงครับว่าเขาลงจนหลุด low ก่อนหน้านี้หรือยังถ้าใครคิดว่ายังพิมพ์คำว่ายังให้ผมหน่อยครับทุกคนก็จะตอบได้เหมือนกันครับมันก็เป็นไปตามกลไกนะครับทฤษฎี Dow Theory ที่สายเทคนิคก็มักจะรู้กันดีว่าถ้ากราฟจะยังเป็นหน้า buy นะครับลักษณะองค์ประกอบเขาก็จะมีอยู่สองอย่างคือการยก high และยก low ถ้ากราฟจะกลับมาเป็นหน้า sell ก็จะมีองค์ประกอบตรงข้ามกันสองอย่างก็คือการลด high และลด low และเมื่อคืนนี้ราคาลงมาทดสอบที่ low พอดีครับนักลงทุนแล้วก็มีการดีดสลับกลับขึ้นไปตอนนี้ฟื้นตัวขึ้นมาประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดดังนั้นนะครับในวันนี้เลยหลังจากที่เราจบไลฟ์ไปแล้วถ้าราคาทองคำไม่ได้มีการย่อตัวลงมาอีกรอบหนึ่งแล้วหลุด สองพันสามร้อยห้าสิบสี่ ลงไป แปลว่าขา sell ชุดใหญ่อีกชุดหนึ่งเนี่ยจะยังไม่เข้าตลาดครับทองคำจะยังมีโอกาสในการลุ้นขึ้นได้แต่ทีนี้บางคนก็อาจจะถามต่อนะครับว่าเอ๊ะคุณแต่บางทีเนี่ยถ้ามันลงมาที่สองสามห้าสี่เนี่ยบางทีถ้าเราจะเปลี่ยนไปเทรดหน้า sell เลยมันอาจจะย้อนกลับก็ได้นะ บางคนแบบว่ากังวลใจว่าเห็นลงมาทำ low แล้วผมก็เลย sell ตามนะครับแบบไล่ราคาก็เลยนะครับไปกด sell ตรงนี้แต่สุดท้ายกราฟย้อนกลับถ้านักลงทุนกังวลนะครับในกรณีดังกล่าวผมก็ได้หาทางแก้มาให้แล้วเราจะใช้ตัวเลข สองพันสามร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสามสอง นี้เป็นตัว confirm อย่างชัดเจนเลยครับนักลงทุนว่าอะไรครับว่าตัวของราคาทองคำถ้ายังลงอีก สองสามห้าสี่ห้าศูนย์ ก็ยังเอาไม่อยู่คุณยังไหลอีกครับปิดตัว Time Frame เอช วัน ต่ำกว่า สองสามสี่หนึ่ง ได้เมื่อไหร่อันนี้ถือว่า confirm แล้วว่าโครงสร้าง buy ที่สร้างมาตั้งแต่ สองพันสองร้อยเก้าสิบหก ไปจนถึงยอดสูงสุดเมื่อวานเนี่ย สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม วัดระยะก็คือประมาณ เก้าพันหกร้อย จุด หน้า buy ได้ถูกทำลายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ย้ำนะครับต้องมี เอช วัน ปิดตัวต่ำกว่า สองสามสี่หนึ่ง ถ้าเป็นแบบนั้นได้จริงๆขา buy นักทุนยอมเถอะไม่งั้นมันไหลครับมันทำลายโครงสร้างเพียงขา buy ตัวเองแล้วเราก็ไม่ควรจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอีกต่อไปแล้วกับหน้า buy ทุกคนชัดเจนนะครับขา buy ชัดเจนนะ อันนี้เป็นหลักในการดูเบื้องต้นก่อนว่า มันจะหลุดจริงๆไหมผมจะได้เตรียมตัวพิจารณาในการ cut loss เลยให้กับนักทุนหน้า buy ไว้ชัดเจนแล้วครับทีนี้ถามต่อว่าแล้วถ้าทองคำมันไม่ได้ย่อกลับลงไปครับหลังจากจบไลฟ์แล้วแล้วเนี่ยทองเริ่มมีการย้อนกลับ แล้วมันจะกลับไปเป็นหน้า buy ได้อีกไหมคุณครับ ผมก็ได้ให้โซนแนวต้านที่บริเวณด้านบนเอาไว้ครับโซนแนวต้านด้านบนเนี่ยมีความสำคัญก็คือสองสามหกแปดกับสองสามเจ็ดเก้าตัวเลขสองตัวนี้มีความสำคัญอย่างไรมีความสำคัญตรงที่ว่าถ้าทองคำสามารถนะครับมีกำลังเร่งหน้า buy จนทะลุสองสามเจ็ดเก้าไปได้ โอกาสที่จะกลับไปที่ สองพันสี่ร้อย ก็จะกลับมาเหมือนเดิมครับนักทุน แต่อย่างไรก็ตามแต่ครับผมเชื่อว่าในวันนี้ขา sell ด้วยความที่ว่าเมื่อคืนนี้เขาสามารถทำกำไรในตลาดได้แล้ว ผมว่าเขาเข้า sell อีกแน่ๆในบริเวณสองสามหกแปดกับสองสามเจ็ดเก้าระยะความห่างประมาณพันจุดดังนั้นขา buy ถ้าหลังจากจบไลฟ์แล้วทองคำเขาสามารถขึ้นต่อได้จริงเมื่อก้าวเข้าสู่บริเวณโซนสีน้ำเงินดังกล่าวนักลงทุน พิจารณาในการแบ่งเก็บกำไรบางส่วนหน่อยแล้วกันนะครับอย่างผมเองในพอร์ตตอนนี้มีไม้ศูนย์ศูนย์สองถ้าทองขึ้นเหยียบสองสามหกแปดเมื่อไหร่แล้วล่ะก็ กำไรที่ได้มาผมจะปิดเก็บไปหนึ่งไม้ ก็คือแบ่งไปสัก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เหลือเอาไว้อีก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไว้รันต่อพอเป็นพิธีครับทุกท่าน ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆนะ ส่วนถามว่าแล้วไม้นะครับที่คุณมีอยู่ในตอนนี้เราควรจะกันกำไรตรงไหนดี ผมขออนุญาตกันกำไรไว้นะครับนักลงทุนครับที่ราคาประมาณ สองสามห้าเจ็ด แล้วกัน ตั้งไว้บริเวณแถวนี้ ถ้าสมมติทองย่อมาจริงๆเนี่ยก็คงจะยอมให้เขาเก็บกำไรไปแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว เพราะว่าถ้าทองจะขึ้นจริงๆเนี่ยเขาไม่ควรจะย่อกลับลงมาถึงตัว เอส แอล กันกำไรผมด้วยซ้ำ ดังนั้นใครที่มีไม้บายอยู่แล้วนั่นก็อย่าประมาทนะ ตั้ง เอส แอล กันกำไรหน่อย ส่วน ที พี ขอตั้งแบบเวอร์ไว้ก่อน เอาไปไว้ที่ สองพันสี่ร้อย โอ้โหคุณครับ มันไม่ถึงหรอก ถูกต้องครับ ทองเนี่ยมันขึ้นไม่ถึงหรอก สองพันสี่ร้อย แต่ผมตั้งเอาไว้ เพราะผมไม่ค่อยมีเวลาในการดูกราฟครับนักทุน เผื่อบางทีมันมีเรื่องราวของสงครามเข้ามา ซึ่งมันก็พร้อมจะเกิดได้ตลอดเวลาทองจะดีดไป สองพันสี่ร้อย ตอนไหนก็ได้ แต่ถ้านักทุนทุกคนอยากจะตั้ง ที พี ในระยะหวังผลนะครับ ที พี ไม้บายเต็มที่เนี่ยไม่ควรจะเกินโซนสีน้ำเงินตรงนี้สำหรับชุดแรก อันนี้คือพูดกับพี่ๆหน้า buy ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนขา buy ถ้าผมไม่มีของแต่ว่าใจผมเนี่ยมันยังรักหน้า buy อยู่นะคุณนะ เราควรจะ buy ตรงไหนดีครับ ถ้านักทุนยังรักหน้า buy ผมแนะนำว่าย่อมาจะ buy ตรงไหนก็ได้ ก่อน สองสามห้าสี่ อ้าวไม่ใช่ว่าต้องรอให้ทองลงถึงโซนน้ำเงินตรงนี้แล้วเราค่อย buy เหรอครับ ไม่ครับทุกท่าน แต่ว่าถ้ามารอ buy โซนน้ำเงินนี่ราคาจะสวยกว่านะ ราคาอาจจะสวยกว่าจริง แต่เป็นราคาที่ผมเนี่ยเริ่มจะไม่ใช่หน้า buy แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราได้ buy ก่อนที่ราคาจะหลุด สองสามห้าสี่ และถ้าทองคำมีการฟื้นตัวจริงๆ นั่นแปลว่ามันจะยังฟื้นตัวจากการเป็นหน้า buy ได้อยู่ครับ แล้วก็อีกวิธีการหนึ่งเลย ถ้าทองนะครับ สองสามห้าสี่ รับไม่อยู่ สองสามสี่หนึ่ง ยังหลุดอีก ไม้ buy อีกไม้เดียวที่ผมจะเข้าคือ สองสามสองเจ็ด เลยครับนักทุน โซนน้ำเงินตรงนี้คือคุณไม่เข้า buy เหรอ ไม่เข้าแล้วครับ ถ้าทองคุณจะยังอุตส่าห์ย่อกลับลงมาเป็นแท่งเทียนสีแดงได้อีก ผมแจ้งกับนักทุนชัดเจนนะครับ ทุกคนในไลฟ์นะ หกร้อย กว่าท่านนะว่าผมไม่ buy แล้วนะ ในโซนน้ำเงินนี้จะไม่มีไม้ buy ของผมแล้ว และไม้ buy ที่ run กำไรอยู่ตอนนี้ มันก็จะโดนปิดเก็บไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย เพราะเราถือว่าโซนน้ำเงินตรงนี้เป็นโซนที่เอาไว้ใช้ confirm เฉยๆว่าหน้า buy มันจะหลุดหรือยัง แต่ไม่ใช่โซนที่เหมาะสมแก่การ buy แล้ว มันอาจจะเป็นจุดสวยในสายตาของใครหลายๆคนแล้วรวมถึงตัวผมเองด้วย แต่ด้วยความที่ว่าคุณแตะแล้ว คุณดีดแล้ว คุณก็ต้องไปนะ เพราะถ้าแตะแล้วนะครับ คุณยังจะย่อกลับลงมานักทุนรู้ไหมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นครับ มันจะเข้าสู่นะครับลักษณะ pattern ตามเทคนิคที่เรียกกันว่าตัว bearish flag ทันทีครับทุกท่าน ยิ่งตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในโซนการกลับตัวลงด้วย ถ้าขา sell เขาได้ทำสำเร็จเมื่อไหร่แล้วก็มันจะไหลลงยาวต่ออีกชุดหนึ่ง นี่ก็คือสาเหตุที่ว่าทำไมถ้าทองยังจะไหลลงมาอีก ผมไม่สู้หน้า buy นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าขา sell ทำไม่สำเร็จเออคุณครับแล้วผมจะรู้ได้ไงว่าขา sell เนี่ยทำไม่สำเร็จง่ายมากๆทองเขาจะไม่ย่อกลับลงมาครับเขาจะไปเลยฮะสองสามหกแปดในช่วงสายๆนี้บ่ายๆนี้แค่นี้จบครับนักลงทุนหลักการดูพี่ๆขา buy เข้าใจตรงกันอยู่นะ ถ้าขา buy ตามกันทันนะครับรบกวนช่วยพิมพ์ว่าทันให้ผมหน่อยครับและรบกวนนักลงทุนนะแค่สิบคนพอครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์หน่อยนะครับตอนนี้คนดูอยู่กับเราหกร้อยท่านขอบคุณมากทีนี้มาดูกันที่ขา sell กันบ้างขา sell ครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับนักทุนที่ sell มานะครับนักทุนทำกำไรได้เนี่ยน่าจะเป็นหลักพันจุดนะเพราะว่าแท่งเทียน time frame สี่ชั่วโมงเมื่อคืนนี้เกือบ สามพัน จุดเลยยินดีกับกำไรด้วยแต่ถ้าถามว่าคุณครับทองเนี่ยมันกลับมาเป็นหน้า sell แล้วใช่ไหม สำหรับบางท่านอย่างที่เรียนแจ้งไว้เขาอาจจะมองว่าทองเริ่มกลับมาเป็นหน้า sell แล้วแต่สำหรับผมนั้นผมชอบเทรดตามทฤษฎีพวก Dow Theory เราจะดู low ก่อนหน้าถ้า low ก่อนหน้าไม่หลุดก็จะถือว่ายังไม่หลุดนะครับดังนั้นในมุมมองของผมก็คือการกลับมาเป็นหน้า sell อย่างเต็มตัว สอง สาม สี่ หนึ่งจุดสามสอง วันนี้ราคาทองลงให้ได้ถ้าลงจนถึงตรงนั้นได้แปลว่าคุณกลับไปเป็นหน้า sell อย่างเต็มตัวแล้วผมก็จะย้อนกลับไปเทรดนะครับหน้า sell เป็นเพื่อนนักทุนด้วยเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดลงไม่ได้ แปลว่าหน้า buy เนี่ยยังออกจากตลาดไม่หมดนะ แล้วถ้าเกิดว่าเขาได้ย้อนกลับขึ้นไปโซนสีน้ำเงินด้านบนเมื่อไหร่แล้วก็ให้นักทุนขา sell เข้าใจตรงกันเลยนะครับว่าแรงเทขายเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทองถึงจะมีโอกาสในการฟื้นต่อแล้วถ้าเกิดว่าทองยังขึ้นอีกไปเหยียบสองสามเจ็ดเก้าได้อีกผมแนะนำนักทุนนะครับว่าอย่าทำการ sell สวนนะถ้าจะดีถ้าจะ sell เนี่ยอย่างเดียวเลยครับ สองพันสี่ร้อยสาม ที่บริเวณด้านบนนี้จะมีโซนแนวต้านสำคัญอีกชุดหนึ่งซึ่งเชื่อว่าจะมีคนรอ sell แน่ๆค่อยไปรอ sell แถวนั้นแล้วกันอ้าวแล้วแล้วถ้าผมไม่มีของใจร้อนคุณผมไม่ชอบหน้า buy เหมือนคุณหรอกนะผมอยากจะ sell ครับตรงไหนดี ถ้าใจร้อนใช่ไหมครับสามารถกด sell ได้ตลอดเพราะว่าโซนนี้คือโซน pattern ขา sell ที่เขาเรียกกันว่า bearish flag ครับนักทุนส่วนถ้าใจเย็นหน่อยรอ sell ในโซนน้ำเงินด้านบนของผมก็ได้มีระยะความห่างแค่ประมาณ หนึ่งพัน จุดเวลาเกิดอะไรผิดพลาดประการใดมันจะได้บาดเจ็บน้อย แล้วก็คำถามสุดท้ายเลยนะครับนักทุนแล้วถ้าเป็นคุณเลือกเทรดในวันนี้คุณจะเทรดหน้าไหนกันแน่ อืมก็ขอสรุปอย่างชัดเจนเลยครับว่าถ้าทองไม่ทำ low ใหม่ผมรอย่อแล้วเทรดหน้า buy แค่นั้นครับจบเลยสั้นๆง่ายๆแต่ถ้าหลุด low ไปปุ๊บเราจะเริ่มเตรียมตัวกลับมาเทรดเป็นหน้า sell แทนครับแค่นี้เลยครับนักทุนขอบคุณมากเลยครับพี่ๆขา sell ตามกันทันนะครับถ้าเกิดว่าขา sell ตามทันนะรบกวนพิมพ์คำว่าทันให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณมากเลย สำหรับลูกค้าใหม่ของ XM รับโบนัสฟรีทันที สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์เทรดครบตามเงื่อนไขที่โบรกกำหนดสามารถถอนเงินได้เลยนะครับและใครที่เป็นลูกค้าเก่าสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์เลย และพิเศษไปกว่านั้นนะครับยิ่งทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ในช่วงเวลาที่นักทุนเปิดบัญชีถ้าเกิดว่าได้ใส่ตัว Partner Code หรือว่ารหัสพันธมิตรนะครับครูเปาห้าสิบหรือครูเปาห้าสิบตามด้วยเลขหนึ่งนักลงทุนก็จะได้รับรีเบทเงินคืนในทุกๆการเทรดตามภาพที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้เลยนะครับทุกท่านก็คือมันจะเป็นเงินที่เวลาเราเทรดไปในแต่ละวันเนี่ยไม่ว่าเราจะได้กำไรหรือว่าขาดทุนในเช้าวันถัดไปนะครับก่อน สิบสองนาฬิกาจะมีเงินคืนเข้าไปใน Wallet ของเราทันทีเลยครับซึ่ง Wallet นั้นมันเป็นเงินจริงๆนะครับนักทุนสามารถถอนออกมาและก็นำไปเทรดต่อในบัญชีเทรดก็ได้หรือจะถอนออกมาเป็นเงินจริงๆก็ได้ผมคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ดีนะครับดีกว่าเราไปเทรดแล้วเสียเปล่านะและต้องบอกไว้ก่อนนะครับ PROMOTION ตัวนี้เฉพาะคนที่ได้ยินคลิปเสียงนี้เท่านั้นนะครับนักทุนหรือเป็นลูกเพจของห้องข่าวเศรษฐกิจครูเปาครับจะใช้ไม่ได้กับลูกค้า XM ทั่วไปนะดังนั้นต้องใส่โค้ดให้ถูกต้องด้วยนะครับขอบคุณครับผม